คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับท่าเรือแหลมฉบังมีตู้คอนเทนเนอร์คงค้างมากกว่า 1,000 ตู้ ซึ่งในจำนวนนี้ก็จะมีทั้งตู้แห้ง ตู้เก็บความเย็นรวมถึงตู้เก็บของกลาง ที่อยู่ระหว่างการดำเนินคดีอาญาไม่สามารถจำหน่ายได้นะครับ ปัญหาเหล่านี้แน่นอนว่าส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ขาดแคลนเอกชนต้องนำเข้าตู้คอนเทนเนอร์ใหม่เสียค่าใช้จ่ายไปตามๆกันครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งพยายามแก้ไขปัญหาอยู่ ซึ่งจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับเราไปฟังเสียงกันดูครับ
วันนี้มาสำรวจกันเบื้องต้น 5 ตู้นะครับ 5 ตู้เนี่ยก็จะเป็น สินค้าเป็นปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะส่งไปที่กระทรวงอุตสาหกรรม 1 ตู้นะครับ แล้วก็จะมีเศษพลาสติกนะครับ แล้วก็อีก 3 ตู้เย็นเนี่ยเป็นสินค้าหมูนะครับ จาก รัสเซีย 1 ตู้นะครับ แล้วก็จากบราซิล 2 ตู้ ซึ่งเป็นของต้องห้ามต้องจำกัด ทางศุลกากรก็จะตรวจนับตู้นะครับของเอานับปริมาณนะครับ แล้วก็ทำบันทึกจับกุม แล้วก็ส่งไปที่ปศุสัตว์นะครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าสามารถดำเนินการอย่างไร หรือต้องทำลาย หรือว่าจะสามารถจำหน่ายเพื่อนำมาเป็นภาษีเข้าแผ่นดินได้นะครับ ทางปศุสัตว์ก็จะมีหนังสือตอบมา หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอบมา ถ้า ไม่สามารถจำหน่ายได้เบื้องต้นถามเบื้องต้นจะจำหน่ายไม่ได้แล้วเป็นสารที่มีสารเร่งเนื้อแดงนะครับ แล้วก็เป็นสารเป็นประเทศที่ห้ามนำเข้านะครับ ก็จะ ยื่นนะครับ แล้วก็ส่งสั่งคดีแล้วก็ส่งปศุสัตว์นะครับ เบื้องต้นนะครับ
ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องเปิดสำรวจให้หมดนะครับที่ค้างอยู่ แยกประเภทได้ อันไหนขายทอดตลาดได้ก็ขายอันไหนทำลายก็ทำลายนะครับถ้าสามารถเคลื่อนย้ายไปในสถานที่ที่คณะทำงานเนี่ยจะนำเสนอ ผู้บริหารขึ้นไปว่าเราจะทำโซนนิ่ง เราก็จะย้ายพื้นที่ส่วนนั้นที่ยังไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอของการดำเนินคดีนะครับจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาหรือว่าจะรอขั้นตอนอะไรต่างๆเราก็จะทำโซนนิ่งให้แล้วก็จะเตรียมสถานที่จัดเก็บให้นะครับเมื่อถ้าแก้ปัญหานี้เนี่ยก็น่าจะยั่งยืนในระยะยาวครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ฟังเสียงแล้ว แน่นอนว่าหลายคนคงอุ่นใจขึ้นมาอยู่ไม่น้อยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รับชมอยู่มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ดูครับ